สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะมา อัปเดตผักที่ฟินแลนด์นะคะ ก็มาดูนะคะ วันนี้ก็ มาโชว์ประตู แฟนทำประตูให้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กัน กระต่ายป่านะคะ ก็จะมี ที่ปิดอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็มาเปิดดูผักนะคะวันนี้เราก็เอา ผ้าห่มผักออกแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศก็อยู่ตัวแล้วนะคะ อากาศที่ฟินแลนด์นะคะ กลางคืนก็9องศา บางทีก็7บ้างนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็อากาศดีมากนะคะวันนี้ก็19องศานะคะ ตอนบ่ายๆ ตอนเช้าอยู่ก็ประมาณ15องศานะคะ ตอนนี้ อากาศเขาเริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะคะ เดือนหน้าก็จะเข้าหน้าร้อนนะคะ ก็มาดูผักเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เมื่อวานก่อนก็ฝนตกนะคะ ก็มาดูนะคะ เมื่อ2วันที่แล้วก็ฝนตก วันนี้ก็มาอัปเดตดูนะคะ ก็มี ต้นขึ้นช่ายเรานะคะ ขึ้นช่ายไทยนะคะ ก็สวยขึ้นมากแล้วนะคะ ดิฉันก็จะปลูก ปีหน้าก็จะหาลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็ปลูกก่อนนะคะ เพราะปีนี้ไม่ทันนะคะ ต้องหาลูกค้าก่อนนะคะ ถึงจะปลูกเยอะๆ ดิฉันก็อยากปลูกขายช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ หยอดกระปุกนะคะ ผสมเล็กผสมน้อยนะคะ ช่วยโรงพยาบาลนะคะ ก็มีผัก อันนี้ก็มีถั่วพุ่มนะคะ ถั่วพุ่มก็ไม่รู้จะออกให้เราหรือเปล่านะคะ เพราะว่าช้ามากเลยนะคะ เซมถั่วพุ่มไทยไปนะคะ ก็ปิดเอาไว้ก่อน ปิดผ้าห่มนะคะ เพราะว่าถั่วก็ชอบอากาศร้อนนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็ มีสลัดแซมนะคะ สลัดเพิ่มนะคะ ก็ ปลูกเอาไว้ให้ลูกค้าบลูเบอรี่ของดิฉันนะคะ เป็นเพื่อนของแฟนดิฉันเองนะคะ ก็มาดูนะคะ มีผักอะไร วันนี้ก็ขอโทษนะคะ วันนี้ก็จะแนะนำ สูตรฟรีนะคะ มีน้ำตำแยนะคะ ดิฉันก็ใส่น้ำตำแยเมื่ออาทิตย์เมื่อ4วันที่แล้วก็ดีขึ้นนะคะ วันที่ดิฉันถ่ายฝนตกนะคะ ก็มี นี่นะคะ มีกากใบน้ำตำแยอยู่นะคะ วันนี้ก็จะมาพรวนดินให้นะคะ พรวนดินแล้วก็ ใส่น้ำตำเยอีกนะคะ4วันใส่ครั้งหนึ่ง 4-5 วันนะคะใส่ครั้งหนึ่ง ต้นเขาก็จะสวยมากเลย มากเลยนะคะต้นเขาก็จะ รากเขาก็จะชอนชัยได้ดีนะคะหาอาหารได้ดีนะคะ ก็ดีนะคะเนี่ย ดิฉันก็ปลูกเบบี้บรอกโคลีก็จะผสม เปลือกไม้ไปด้วยนะคะที่ฟินแลนด์เขาจะมีเปลือกไม้ขายด้วย ข้างใต้รองตูดกระถางก็จะมีเปลือกไม้นะคะแล้วก็ผสมกับดินนะคะอันนี้เปลือกไม้ผสมกับดินด้วยนะคะ เพราะว่าที่ฟินแลนด์อากาศเขาจะ ร้อนนะคะเอ้ยขอโทษ อากาศเขาจะเย็นนะคะเขา รากเขาต้องการความอุ่นนะคะเกาะ กับเปลือกไม้นะคะขอโทษนะคะ พูด ติดไปหน่อย ตื่นเต้น ก็ ดูนะคะว่าเบบี้บรอกโคลีจะออกดอกไหมเอ้ย มันก็ออกดอกแล้วนั่นน่ะ ใช่ปะ ก็มันเริ่มออกดอกแล้วนะคะโทษนะคะ เริ่มออกดอกแล้วเนาะเดือนหน้าก็ได้กินนะคะ อันนี้สีเขียวนะคะ สีขาวอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะแนะนำนะที่ฟินแลนด์นะคะก็มี ต้นตำแยเยอะมากเลยนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องซื้อ ปุ๋ยที่แพงๆเนาะ ปุ๋ยกระปุกละ7 ยูโร 5 ยูโรอะไรเงี้ยนะคะดิฉันก็จะทำทุกปีนะคะ ปุ๋ยน้ำตำแยหมัก ระเบิดผัก ผักก็จะงามนะคะ แล้วก็จะมี ไส้เดือนมาเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า จะ บำรุงดิน ทำให้ดินดีนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ วิธีหมักก็ประมาณ2 อาทิตย์ มารดทีหนึ่งนะคะเอ้ย2 อาทิตย์ถึงมารดทีหนึ่งนะคะเอ้ย หมัก2 อาทิตย์หรือ1 อาทิตย์ก็ได้นะคะให้มันเน่าก่อนแล้วก็เอา ใส่ขันมาใส่บัวนะคะมารด สองขันแล้วก็ต่อบัวหนึ่งบัวหนึ่งนะคะก็คนน้ำแล้วก็มารดนะคะ ก็มาดูผัก อันนี้ก็ถั่วลันเตานะคะ อันนี้ก็จะต้นกุ้ยช่ายนะ ใช่ถูกแล้ว ต้นกุ้ยช่ายที่ฉันก็จะตัดให้มันแตกใบใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าแตกใบใหม่ใบเขาจะใหญ่นะคะ จะมารดน้ำตำเยค่ะ น้ำตำเยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็ จะเป็น เบบี้ดอกกระหล่ำนะคะ ฝอยนะคะ สีขาว ดิฉันก็จะมาตัดแต่งกิ่งให้เขาให้สูงนะคะ ก็พรวนดินไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำตำแยก็มีใบตำแยนะคะนะ ใส่ไปด้วย ข้างใต้ต้นนะคะ อย่าเวลาวิธีทำก็รดตอนเย็นนะคะ เพราะน้ำตำแยเขาจะแรงมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าให้โดนใบนะคะ แล้วใบเขาจะเน่า มันร้อนนะคะ ก็ผักชี ก็รดไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าใส่น้ำตำแยก็รดใส่บัวรดไปเลย ผักชีเขาก็ทน อันนี้ก็มีสลัดนะคะ เดี๋ยวจะมา รอให้ผักชีใหญ่ก่อน แล้วก็จะดึงผักชีออก แล้วเอาสลัดตรงกลางนะคะ อันนี้ผักชีไทยเรานะคะ อันนี้ก็น้ำนะคะ น้ำก็ เอาไว้รดผักนะคะ อันนี้ก็ ผักคะน้าใบหยิกนะคะ ผักสลัด นี่ก็มีถั่วฝรั่งรอด มาได้ถั่วฝรั่ง ก็ค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ อาทิตย์หน้า เพราะว่าแตงกวาเขายัง รับสภาพเย็นไม่ได้ ต้องปลูกในเต็นท์นะคะ เพราะว่าดิฉันก็ปลูกไว้ข้างนอกอย่างนี้นะคะ มันได้อากาศแล้วก็แตงกวาจะอร่อยนะคะ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ